สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูบรรยากาศงานวันผู้ใหญ่ไทยซีน ครั้งที่ เก้า นะครับ ที่บ้านฉัตรชัยฟิล์มช็อปโพธาราม ราชบุรีนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นี่ชุดเครื่องฉายหนัง สิบหก มม นะครับ ที่ใช้เตาอาร์ค และนี่ก็คือกระเป๋าใส่ฟิล์มหนังดั้งเดิมของหนัง สิบหก มม ในยุคนู้นนะครับ เลขาแตงนะครับ ถือมาวางไว้ใกล้เครื่องฉายนะครับ ซิลิคอนนะครับ สำหรับใช้ฉายเตาอาร์คนะครับ ก็อยู่ในช่วงติดตั้งนะครับ จริงๆคลิปจะเริ่มตั้งแต่มีเล่นว่าวนะครับ แต่ว่าผมเอาเล่นว่าวไปใส่ตอนจบนะครับ ถ้าจะดูเล่นว่าวต้องไปดูท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ไปดูบริเวณ ที่คุณจัดชัยจัดแสดงนะครับ คล้ายๆกับนิทรรศการเครื่องฉายหนังนะครับ สิบหก มม แปด มม สามสิบห้า มม นะครับ นี่ครับ นี่ แปด มม นะครับ ด้านหลังเป็นกระเป๋าฟิล์มหนัง คุณแตงไม่เคยเห็นเตาอาร์คขนาดเล็กแบบนี้นะครับ เปิดดูนะครับ ก็ ไปถึงแล้วก็ไปดูนะครับ กระเป๋าฟิล์มหนัง สามสิบห้า มม นะครับ มีหนึ่งจากเขาย้อยเพชรบุรีครับ ดึงให้จอตึงนะครับ จอ สิบหก มม ในสมัยก่อนตั้งอย่างนี้แหละครับ คุณอุ๋ยนนทรีนะครับ นี่คุณสุริยันนะครับ สุริยันภาพยนตร์โพธาราม ภรรยาคุณสุริยันนะครับ แนะนำให้รู้จักกับคุณอุ๋ยกับคุณเอกเอี่ยมชื่นนะครับ มาถึงก่อนก็ตั้งเครื่องฉายกันครับ ลองเครื่องตั้งเครื่องนะครับ บางทีก็นั่งคุยกันนะครับ นี่ท่านนายพลนะครับ กับภรรยานะครับ คุณจัดชัยนะครับ ถ่ายรูปกับคุณอุ๋ยนะครับ หน้าจอหนังนะครับ คุณเอกเอี่ยมชื่นนะครับ กับคุณสุธรรมนะครับ คุณมนตรีนะครับ ท่านนายพลกับภรรยานะครับ นี่พ่อของคุณสุริยันนะครับ เด็กๆนะครับ กินไอติมนะครับ แอบถ่ายมานะครับ ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความสนุกสนานนะครับ เป็นมิตรนะครับ วันนี้มีแต่มิตรนะครับ แจกข้าวต้มมัดเด็กๆครับ แกะรูปมิตรชัยบัญชานะครับ เพื่อที่จะเอามาเริ่มพิธี ที่หน้าจอหนัง สิบหก มม นะครับ ให้พี่แต๋วนะครับ จงบุญคงอ่อนนะครับ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ มิตรชัยบัญชานะครับ เดินถือ มากับเลขาแตงนะครับ แล้วก็มาตั้งไว้ที่จอหนัง สิบหก มม นะครับ พี่แต๋วเช็ดรูปมิตรนะครับ คุณอุ๋ยนนทรีนะครับ แจกลายเซ็นนะครับ นางนาคนะครับ ให้กับคุณสุริยัน แล้วก็ อันนี้เซอร์ไพรส์เลยนะครับ เอาเสื้อมาให้เซ็นชื่อที่หน้าอกเลยนะครับ ตอนแรกนึกว่ามีคนเดียวนะครับ คุณสุริยันก็เอาด้วยครับ เห็นท่านนายพลเดินมาไหมครับ ข้างหลังนะครับ รถกับข้าวมาแล้วครับ
ท่านนายพลเอาด้วย
ท่านนายพลก็เซ็นด้วยนะครับ <laughs> เรียกว่าร่วมสนุกกันนะครับ เห็นไหมครับ ภรรยาก็ถ่ายรูปให้นะครับ นี่ด้านนอกนะครับ ล้อมวงเสวนาคุยกันนะครับ คุณแตงนะครับ เอาไปปิดหนังนาคนะครับไปขอลายเซ็น คุณอุ๋ยนะครับ
วันผู้ใหญ่ไทย
นี่โฆษกของงานนะครับ คนนี้ก็ไลฟ์สดตลอดนะครับ อยู่ที่สนามว่าวนะครับ กับข้าวกับปลานะครับก็ขนกันมานะครับนี่ผมถ่ายเรียงหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ตัดให้สั้นที่สุดนะครับ จะพยายามให้จบภายในสิบห้านาทีให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกินสิบห้านาทีนี่ผมลง เฟซบุ๊ก ไม่ได้นะครับ ได้แต่ YouTube นะครับบางทีก็ไม่อยากจะไปลง YouTube นะครับอยากลงในเฟซนะครับให้ทุกท่านได้ดูกันง่ายๆนะครับ คุณหมีหนึ่งจากเขาย้อยเพชรบุรีนะครับ นำไปปิดขนาดใหญ่นะครับมาขายนะครับคุณแตงก็ไปเลือกดูนะครับ นี่เครื่องฉายหนังแปดมิลนะครับแปดมมนะครับของคุณคุณพ่อของคุณสุริยันนะครับ ก็มาฉายแต่หัววันนะครับ และนี่ก็เป็นกับข้าวกับปลานะครับที่นำมาเลี้ยงผู้คนนะครับแบบบุฟเฟ่ต์นะครับตักแล้วก็ไปกางโต๊ะไปหาที่รับประทานกันนะครับก่อนที่จะเริ่มงานนะครับ เลยครับแตงนะครับ แล้วก็ นี่พอเริ่มค่ำนะครับก็จะเปิดไฟนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็จะเป็นรับประทานอาหารนะครับ ก็จะนั่งกันเป็นกลุ่มๆนะครับ อันนี้สวยนะครับเห็นไหมครับเอามาโชว์นะครับ แต่นี่บางจอก็เริ่มลองแสงลองฉายกันนะครับพิธีการจริงๆนั้นยังไม่เริ่มนะครับแต่ว่าลองเครื่องกันก่อนนะครับมีหลายเครื่องนะครับ อันนี้คุณปรัชญาปิ่นแก้วนะครับมาถึงแล้วนะครับ คุณอุ๋ยนั้นมาถึงก่อนนะครับนั่งรออยู่นะครับแล้วคุณปรัชญาก็เข้ามานะครับ มาร่วมโต๊ะกันนะครับ รับประทานอาหารนะครับเดี๋ยวก็จะได้เริ่มกิจกรรม เครื่องฉายหนังก็ฉายเรียกว่าฉายคลอไปเรื่อยๆนะครับ กินไปก็ดูกันไปนะครับ สามสิบห้ามมครับคุณปรัชญาปิ่นแก้วนะครับแจกลายเซ็นใบปิดองค์บากนะครับให้คุณสุริยันนะครับ เจ้าของจอหนังจอนี้แหละครับ นี่ครับ แล้วก็ ถ่ายรูปนะครับ เป็นกันเองนะครับบรรยากาศเป็นมิตรนะครับ นี่อาจารย์พินภูพานนะครับ กระเป๋าฟิล์มเพชรตัดเพชรนะครับ <laughs> ของอาจารย์ท่านนี้นะครับแต่ข้างในเป็นเรื่องอื่นนะครับ จออื่นก็เริ่มใส่ฟิล์มนะครับ นี่ลองเครื่องฉายนะครับสิบหกมมนะครับ
นะครับผู้กำกับทั้งสองท่านเลยนะครับที่
การ์ตูนนะครับ ก็จะยืนดูเครื่องฉายนะครับ รำลึกความหลังกันนะครับ เดี๋ยวหลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็จะเริ่มกิจกรรมนะครับ นิจาพนมนะครับ กิจกรรมก็คือให้สองผู้กำกับนะครับก็คือพี่อุ๋ยนนทรีย์นะครับ คุณปรัชญาปิ่นแก้วนั้น นี่ครับคุณปรัชญาคุณจัดชัยนำมาที่เครื่องฉายนะครับ
นะครับ พี่ส่วนใหญ่เราเครื่องฉาย
เรียกว่าเป็นเซอร์ไพรส์ของกิจกรรมก็ได้นะครับให้
เดินทางมาจาก
ผู้กำกับหนัง
นะเป็นงาน
นำหนังที่ตัวเอง
มาร่วมด้วยช่วยกันครับหลายท่านก็กำลังจับจอง
กำกับนั้น ที่เป็นฟิล์มนะครับเอามาใส่เครื่องฉายนะครับแล้วก็ฉายให้คนดูนะครับ
มนลักนักภาคนะ
นี่
ภาพยนตร์
ช่างภาพนะครับทั้งมืออาชีพแล้วก็มือสมัครเล่นนะครับ
ถ้ามีเพลงก็
รุมล้อมถ่ายนะครับก็
จะไปฉาย นะครับ
เรียกว่าสนุกนะครับตื่นเต้นนะครับ
เอาละ
คนทำหนังแต่ไม่ใช่คนฉายหนัง
นะครับพอไหม
มาใส่ฟิล์มหนังฉายกันเองนะครับ
พี่ชัยแกรักรถทุกตัวฟิล์มทุกช่องทุกเทปของแกนะครับผมเอาไปซ่อมกับแกแกรื้อทิ้งหมดเลยไหนที่ไม่จำเป็นนะครับ
โฆษกครับ <laughs> ตลกครับคนนี้ครับอาจารย์ท่านนี้
ชื่อ ติดโปสเตอร์ก็มีจำหน่ายนะฉายเอ่ยอะไรเอ่ย
นี่ครับ สองสี่เก้าเก้า
อย่างวันนี้เนี่ย
อันธพาลครองเมือง
สุดยอดการร้อยฟิล์มครั้งแรกสำเร็จนะครับพี่น้องครับโอ้โหตอนนี้คะแนน ไหลไปทางพี่อุ๋ยแต่ว่าความ มามาที่
ถ่ายรูปนะครับ
แล้วจะเอาเงินทั้งหมดไปร่วม กุศลกับ
บอกว่าผู้หญิงเนี่ยยิ่งร้องไห้มากเท่าไหร่เนี่ยนะริ้วรอยก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
ครับก็ดูหนังกันไปสักครู่หนึ่งก่อนนะครับเรียกว่าเป็นการใส่แบบเจิมไว้ก่อนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคิวของคุณปรัชญาปิ่นแก้วนะครับ มาใส่ม้วนหนัง ต้มยำกุ้งนะครับ
สำหรับงานสร้าง
ครับดูกันจบม้วนหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ นี่เป็นสองสี่เก้าเก้าอยู่นะครับ ต้องถ่ายจากด้านหลังนะครับ
วันนี้
ถึงคิวคุณปรัชญาปิ่นแก้วแล้วนะครับ
พี่สองท่าน
ต้มยำกุ้งครับ
การของพี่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 ปัดบอกตามทางว่าพี่อุ๋ยให้คะแนน
คุณอุ๋ยก็ มายืนเป็นกำลังใจนะครับ
ตอนนี้ก็
คนทำหนังนะครับแต่ไม่ใช่คนฉายหนังนะครับให้มาฉายหนัง
ถ้าเป็นสมัยก่อนๆส่วนหนังเรื่องล่าสุด
วันผู้ใหญ่ไทยซีนนี่เขาเน้นฉายหนังจากฟิล์มนะครับ สองผู้กำกับท่านนี้มาก็ ต้องมาฉายหนังผลงานของตัวเองนะครับด้วยฟิล์มนะครับแล้วก็ นั่งดูนะครับหนังก็ฉายจบทั้งสองเรื่องเลยครับ แต่ว่า วิดีโอผมจะถ่ายแค่ช่วงนี้ไว้เท่านั้นนะครับ เรียบร้อยครับของคุณปรัชญาครับ เมื่อจบกิจกรรมที่เรียกว่าเจิมหนังสองเรื่องของสองผู้กำกับแล้วนะครับ ก็จะถึงกิจกรรม เรียกว่าไหว้ รูป พระเอกมิตรชัยบัญชานะครับที่จอหนังสิบหกมมนะครับ
อ่าแล้วก็เรียนเชิญพี่ชัดชัยด้วยนะครับ อ่าเปิดหน้านิดนึงครับเปิดหน้านิดนึงเอาละ อ่า
บอกก็นะครับ
เพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับนะ เออเรียนเชิญขึ้นบนเวทีนิดนึงครับ เดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับอาจารย์นะ คุณหมออาคมครับ พี่นัทครับมาเลยครับนี่แหละครับนักพากย์ผู้ยิ่งใหญ่ครับเดินไม่ไหวแล้ว เออเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยครับเข้าเลย เอาละได้หรือยัง เออ เอาเอาเอารอผมด้วยรอผมด้วย
พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ผมทำหนังเรื่องมนต์รักนักพากย์นะครับเราทำหนังเกี่ยวกับเรื่องของ การฉายหนังสิบหกมิลแล้วก็มีการพากย์สด แสดงโดยคุณเวียศุกลวัฒน์คุณก้าวจิรายุคุณหนูนาหนึ่งธิดาแล้วก็คุณสามารถพยากรุณนะฮะเป็นหลัก แล้วก็เราทำเกี่ยวกับการฉายหนังแบบนี้เลยสิบหกมิลแบบนี้เลยแล้วก็พากย์กันสดๆนะครับ แล้วว่าเราก็พยายามที่จะทำให้คุณมิตรกลับมาอยู่ในหนังของเราด้วยนะครับ ก็ขอเชิญรับชมกันได้วันในวันที่แปด ตุลาคมนะครับเราจะลงที่ Netflix นะฮะแล้วก็ทุกคนไปดูใน Netflix เราเชื่อว่ามันเป็นความภูมิใจที่เรารักคุณมิตรเหมือนกันทุกคนเรารักหนังสิบหกมิลเรารักหนังแปดมิลเรารักเรารักกันในฉายการฉายหนังแบบฟิล์มแบบนี้นะฮะผมเชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะทำให้ทุกคนประทับใจและทุกคนทำให้ทุกคนมีความภูมิใจในสิ่งที่พวกเราทุกคนรักนะครับ แล้วก็ ขอบคุณคุณชัดชัยขอบคุณทีมงานทุกคนขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้นะ ก็ ช่วยบอกบอกกันต่อไปว่าหนังเรากำลังจะฉายวันที่แปด ตุลาคมเพื่อเพื่อจะเชิดชู คุณมิตรชัยบัญชาที่พวกเรารักกันทุกคนผมก็รักคุณมิตรเหมือนทุกคนที่รักคุณมิตรนะครับ นะฮะ แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมผมได้คุณชัดชัยไปทำงานกับกับผมมาทั้งเรื่องหนังทั้งเรื่องในเวลาสามเดือนนะฮะเราก็มีคุณชัดชัยไปช่วยเราในการฉายหนังแปดไอ้สิบหกมิลด้วยกันนะครับแล้วก็ วันนี้คุณชัดชัยก็จะมามอบผมผมอยากได้ เครื่องฉายสิบหกมิลเป็นที่ระลึกไว้ กับพวกเราในทีมงานทุกคนเพื่อจะให้มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราได้จดจำมันไว้ว่าโอเคเราได้เคยทำงานด้วยกันเคยทำหนังคุณมิตรด้วยกันเคยได้ฉายหนัง สิบหกมิลด้วยกันนะครับก็ขอเชิญคุณชัดชัยครับมอบเครื่อง ฉายหนังให้ผมนิดหนึ่งเป็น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 เครื่องที่ใช้ในหนังของเราเบอร์เก้าที่ติดอยู่ไอ้คำว่าโอสถสภาเทพธิดานี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับในหนังทั้งนั้นนะฮะก็เครื่องนี้เครื่องนี้เนี่ยเครื่องฉายหนังเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องฉายหนังที่เราใช้ในหนังเรื่องนั้น ถ้าทุกคนดูหนังแล้วชอบก็ กรุณาจดจำไว้ว่าเครื่องฉายหนังเครื่องนี้เป็นเครื่องฉายหนังที่อยู่ในหนังของเราจริงๆขอบคุณคุณชัยมากครับ ที่กรุณาครับ มันมีค่าทางจิตใจครับ
จอเลย
และนี่ก็เป็นเตาอาร์คนะครับสำหรับฉายหนัง
ชมภาพยนตร์ไทยกันนะครับ
สิบหกมมนะครับที่เป็น
กำลังจะลงสู่
หัวเครื่องยี่ห้อ อาร์ ซี เอ นะครับ หัวเครื่องเป็น อาร์ ซี เอ นะครับแต่ว่าเตาอาร์คเป็นเบนโฮเว่นนะครับ
เอาแล้วลงจอแล้ว
คุณก็ยืนมุงดูนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
จอนี้
ไม่เคยเห็นมานะครับ
เริ่มฉายปีไหนครับรับรางวัลที่พี่ชัดชัย
บางคนเกิดไม่ทันนะครับเครื่องรุ่นนี้นะครับ
ปรบมือให้ก็เป็นกำลังใจนะครับนะให้กับผู้ดำเนินงานวันนี้
ฟิล์มหนังที่ใส่และฉายอยู่เป็นฟิล์มหนังของพระเอกมิตรชัยบัญชาครับ ยอดคนจริงครับเรื่องนี้ นี่แสงขึ้นฟ้าแล้วครับแบบมีเตาอาร์คนะครับแล้วก็ จอนี้ฉายสองสี่เก้าเก้าอยู่นะครับ แล้วก็มาดูจออีกสามจอนะครับอันนี้เด็กดูนะครับ <laughs> ว่าวการ์ตูนนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็สามสิบห้ามมไม่ใช่เตาอาร์คนะครับใช้หลอด ประกบนะครับ ใช้กันเปิดเสียงกันเงียบๆเบาๆนะครับพอสนุกนะครับแล้วนี่ก็ย้อนกลับไปที่ตอนที่ผมไปถึงนะครับก็ มีการแจกว่าวให้เล่นนะครับ เด็กคนนี้ที่กรอฟิล์มนั่นแหละครับ ก็เล่นว่าวนะครับผมก็ส่งเลขาแตงนะครับไปเป็นนางแบบประจำว่าวให้เล่นนะครับก็ สนุกนะครับ ลมดีนะครับดูเลขาแตงกับประเทศครับ <laughs> วิ่งจะเรียกว่าวิ่งจะพ้นทุ่งนานะครับสู้เด็กๆไม่ได้แล้วครับเด็กๆเขาถนัดกว่านะครับนี่ครับดูเด็กๆนะครับ กับกิจกรรมเล่นว่าวนะครับซึ่งเสริมพิเศษมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะนะครับสำหรับคนที่ไปถึงก่อนนะครับมีว่าวแจกให้เล่นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมวันผู้ใหญ่ไทยซีนนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชุดนี้นะครับ